สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆท่านนะ ที่เข้ามารับชมช่อง Fon Channel ยูทูบ นะจ๊ะ แล้วก็เพจ Facebook แอดฝนรวยทรัพย์หกสามหกสามเนาะ อ่ะ ก่อนไปดูผลสามน้อยนะ แอดฝากกดติดตามช่องเดี๋ยวนะ แอดฝากกดติดตามช่อง Fon Channel ยูทูบ ด้วยนะจ๊ะ ฝากเข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ เพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมคลิปวางเลขของแอดนะจ๊ะ แล้วก็ เพจ Facebook แอดฝนรวยทรัพย์หกสามหกสามเนาะ ฝากเข้ามากดติดตามกันด้วยนะจ๊ะ มาเป็นกำลังใจในการวางเลขให้แอดด้วยนะ แล้วก็เข้าไปดูผลงานแอดได้นะใน เพจ Facebook เนาะ เข้าไปเป็นกำลังใจให้กันได้นะจ๊ะ โอเค เมื่อวาน เมื่อวานฮานอยนะ ฮานอย แอดให้ฟันหกลองแปด ผลออกนอยพีนะ อันนี้ลืมเขียน นอยพีก็ออกศูนย์ห้าแปดห้าเจ็ดได้เน้นห้าแปดเลยนะ แอดได้เน้นห้าแปดนะเมื่อวาน ได้ห้าแปดนะ ห้าแปดเน้นๆเลยนะเมื่อวานนะ แล้วก็นอยปกแปดเจ็ดห้าสามสองได้แค่วิ่งนะ ได้แค่วิ่งแปด ได้แค่วิ่งแปด วีนอยวีหกสองหนึ่งหนึ่งแปดก็ได้แค่รูดแปด กับวิ่งหกเนาะ ตัวที่แอดชอบไม่มา อันนี้เกือบแตกสามตัวนอยปกนะ หมกนอยปกออกแปดเจ็ดห้าอันนี้หกเจ็ดแปด ก็อีกนิดนึง อีกนิดนึงเกือบแตกสามอีก แตกสามอีกเดี๋ยวว้าวุ่นอีก โอเคนะ เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้มีลาวนะ วันนี้วันโกนนะจ๊ะ เบาๆกันนะ แอดไม่ถูกกับวันโกนเด้อ โอเค เดี๋ยวไปดูสามนอยวันนี้กันจ้ะ โอเคนะ มาดูสามนอยกันต่อนะ วันนี้ วันนี้วันศุกร์ที่สิบสามนะ วันโกน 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 เขียนก่อนเลย วันโกน ระวัง ระวังนะจ๊ะ แอดไม่ถูกกับวันโกนนะ อ่ะมาดูกันเลยนะ ฟันอะไร เลขกำลังวันวันนี้หกสามเจ็ด เน้นวิ่งบนศูนย์หนึ่งสอง สองตัวเก้าหก มาดูกันนะจ๊ะ วันนี้แอดฟันอะไรเนาะ อ่ะ แอดฟันหก ลองสอง เจาะ หกหนึ่ง หกสาม หกหนึ่ง หกสาม หกเจ็ด สองหนึ่ง สองสาม สองเจ็ด เน้นนะ เน้นหก เก้า สองเก้า ระวังกลับหัวนะจ๊ะ สามตัวหกสองหนึ่ง สองสามหก แปดสอง หก แอดชอบ สี่เก้า อันนี้แอดชอบนะ สี่เก้า โอเค วันนี้แอดก็จะได้ประมาณนี้ ฟันหกลองสองเจาะหกหนึ่งหกสามหกเจ็ด สองหนึ่งสองสามสองเจ็ด เน้นหกเก้าสองเก้า อันนี้สี่เก้าแอดชอบนะ หกสองหนึ่ง สองสามหก แปดสองหก สามน้อยวันนี้น้อยพีน้อยปกน้อยวีเลขกำลังวันหกสามเจ็ด สองตัวเก้าหก แล้วก็เน้นวิ่งบนศูนย์หนึ่งสองนะจ๊ะ วันนี้ไม่น่าเบิ้ล อาจจะเบิ้ลหน้า วันนี้วันโกนเล่นเบาๆนะจ๊ะ วันนี้วันโกนเล่นเบาๆนะ แอดไม่ถูกกับวันโกนเด้อ บอกไว้ก่อนนะ โอเคนะ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะ โปรดเล่นอย่างมีสติกันนะจ๊ะ วันนี้แอดไปก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปลาว ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย สวัสดีจ้า